ตอนแรกไปถูกๆ หลังจากนั้นค่อยตอนแรกไปถูกๆกว่า ก็คือไปถนนก่อนแล้วค่อยไปต่อ รถไฟ ต้นทุนก็จะถูกลงเห็นไหมนี่ logic multimodal นะครับนะยิ่งมีหลายโหมดนะครับ ยิ่งถูก สังเกตนะครับนะมันจะยิ่ง saving ไปเรื่อยๆนะเนี่ย multimodal ต่อต่อต่อไปเรื่อย แต่คำว่า multimodal เวลาต่อกันแล้วเนี่ยมันเหมือนคุณผมถามคุณว่าคุณมาที่ยังไง คุณบอกว่าคุณ มาจากบ้านปุ๊บเปิดออกมาจากหน้าบ้านปุ๊บคุณขึ้นรถเมล์เลยปะ มันต้องไปเดินที่ป้ายรถเมล์ถูกไหมครับ พอจอดรถเมล์รถเมล์จอดป้ายก่อนที่คุณจะต่อรถไฟฟ้าใต้ดิน คุณต้องเดินไปที่รถไฟฟ้าอีกไหม ไกลไหม ไกล เนี่ยแสดงว่าไม่มี connectivity เข้าใจป่ะฮะ ไม่มีการเชื่อมต่อ มันช่วยในการไหลไหม ไม่ช่วย โอเคไหมฮะเพราะหลักในการคิดเวลาคุณทำนะครับ logistic connectivity คือต้องไหล หยุดปุ๊บต่อหยุดปุ๊บต่อหยุดปุ๊บต่อ หยุดปุ๊บต้องต่อต้องต่อไปเรื่อยๆนะต่อปุ๊บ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 นะ ยิ่งต่อเร็วยิ่งง่ายยิ่งดี นะครับนะคุณลองไปคิดในการทำธุรกิจคุณนะครับเวลาคุณทำ service ให้กับลูกค้า ลงปุ๊บต่อเลย นะ มันเคยมีเคสหนึ่งนะครับ เคสที่คลาสสิกมากของโคคาโคล่า โคคาโคล่าเนี่ยนะครับ เขาขายของให้กับเทสโก้ที่อังกฤษ นะครับ เสร็จแล้ว เขาก็ไปดูว่าการที่ของเนี่ยไหลไปตั้งแต่โรงงานออกมาเป็นกระป๋องถูกไหมครับ จนกระทั่ง packaging บนกระป๋องเนี่ยไปขึ้น shelf ในเทสโก้เนี่ยนะครับ ขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยเกิดกระบวนการอะไรบ้าง คุณนึกภาพออกนะครับก็ต้องเป็นแพ็คเป็นลังเป็น pallet กว่า pallet ก็เข้า warehouse warehouse เสร็จก็ต้องไปที่ shelf ถูกไหม นะก็ต้องไปกระจายแล้วก็แล้วแต่ โคคาโคล่าเนี่ยดีไซน์ให้เขาปรับ packaging design ให้ของเนี่ยง่ายต่อการ fit in on shelf เข้าใจปะ คือไม่จับโยนปุ๊บเนี่ยไหมฮะหรือไปปุ๊บจับวางปุ๊บมันก็คือ on shelf เลย เพื่อลด handling ภาษาโลจิสติกเรียก touch point จุดสัมผัสเข้าใจไหมฮะ ถ้ายิ่งสัมผัสน้อย ยิ่งไหลเร็ว ยิ่งดีไหมครับ ยิ่งดีต้นทุนยิ่ง ถูก ต้นทุนยิ่งถูก นี่เป็นแนวคิด นะครับนะหลักการเดียวกัน เนี่ยแหละฮะนะเหมือนกันคุณปึ๊กไหลปุ๊บแล้วไปต่อเลยนะ บ้านเรามันยังไม่มีนะคุณก็เลยไม่เห็นภาพนะมันก็หลักการของ hub and spoke แล้วก็เป็นเรื่องของ connectivity นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สอง concept เอามารวมกันไอ้กราฟนี้ผมแอบขโมยเข้ามานะครับกรุณาอย่าไปใช้นะผมจะโดนฟ้องนะครับ แต่ว่าผมว่าภาพมันเจ๋งมากก็คือว่า คุณนึกภาพว่า โอเค จากภาพจากประเทศคุณนึกภาพนะครับ ประเทศจะมี gateway ให้เข้ามาถูกไหมฮะ พอเข้ามาปุ๊บกระจายต่อยังไงแล้วไประดับ region region เสร็จไประดับ local ยังไง ต้องคิดถึงทั้งเรื่องของ multimodal และ hub and spoke แล้ว connect เข้าด้วยกัน นะเนี่ยภาพนี้ถ้า รัฐบาลเราเอาไปทำเรื่องของการวาง logistic infrastructure นะครับ เจ๋งมากผมบอกให้ เมืองไทยจะพัฒนาไปไกลเลย นะครับนะ คุณลองไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ ทุก station แม่งต่อกันได้หมด ถูกปะ มันจะรู้เลยครับว่าโอ้นี่คือความต่างของประเทศนะความต่างของประเทศนะครับนะแล้วลองไปดูนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ นะ อีกอันหนึ่งที่เป็น concept สำคัญก็คือเรื่องของ cross dock cross dock คืออะไรรู้จักเนาะ cross dock แปลว่าอะไรแปลภาษาว่ามีภาษาแปลไหมฮะ cross dock แปลว่า in for out อ่ะถ้าแปลง่ายๆนะครับ ก็คือเข้าเพื่อออก และไม่ต้องเก็บ นะครับ เป็น concept ใหม่ๆที่พวก distribution center มาใช้กัน เพราะว่า no inventory เข้าปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับนะ อย่างเช่นเนี่ย มีรถเข้ามาจากเซอร์ถูกไหมครับ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีแดง เข้ามาปุ๊บก็ซอสเลย ซอสเสร็จแล้วก็กระจายออกไปตามที่ต้องไปส่งตามสาขา ธุรกิจที่ทำเยอะๆคือพวกธุรกิจ retail ค้าปลีกนะครับนะมันจะวิ่งกันหูดับตับไหม้เลยในคลังนะครับ เพราะว่ามันต้องซอสของ นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการคือต้องมานั่งส่งแต่ละ station ส่งให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับ คุณมาที่ DC ที่เป็น cross dock แล้วซอสแล้วก็ส่งเลย นะครับ คนที่ทำโมเดลนี้อย่างเช่น Starbucks Starbucks ในการส่งคุกกี้หรือเค้กนะครับนะเขาไปเอามาจากโรงแรม 5 ดาวนะครับ แล้วก็มาซอสแล้วก็ส่งตอนกลางคืน นะส่งตอนกลางคืนให้กับแต่ละสาขา แล้วการส่งเขาไม่ธรรมดานะเขา front shelf ให้ด้วยนะครับ เขาส่งกลางคืนแล้ว front shelf ให้ด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าตอนเช้ามาพนักงานเปิดร้านขายเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่ง front shelf นะนี่การคิดแทนกันนะครับนะครับ มีอันนึงผมให้ดูเป็นโมเดลนี้ก็น่ารักดีนะครับเขาบอกว่าเวลาทำ cross docking เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ย เวลาคุณทำก็คือเอาของเข้ามามา cross dock ก็มากองก่อนถูกไหมครับ พอกองเสร็จแล้วค่อยมาแยก แยกเสร็จแล้วค่อยขึ้นรถแล้วไปกระจาย นะครับเขาบอกว่าถ้าตอนคนที่เอามาส่งเนี่ยคิดก่อน คนที่เหลือจะทำงานง่ายขึ้นเห็นไหมสังเกตนะ how to make it flow นะครับนะหลักคิดเขาบอกว่าถ้าคุณ plan ดีๆนี่นะครับ รู้ของต้องวางไหนเนี่ย พอมาถึงปุ๊บวางแล้วแยกเลยนะครับ มันจะลดขั้นตอนการทำงานนี่ของ efficiency แล้วแม้กระทั่ง cross dock ก็ทำงานได้นะครับนะผมว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะครับ แล้วก็อยู่ที่การบริหารจัดการขององค์กรนะครับนะถ้าคุณทำงานแล้วคุณ control ทีมงานได้แล้วบอกว่าให้เขาเตรียมงานมาเนี่ย นะครับ คุณจะลดขั้นตอนไปอีกเยอะมากนะครับนะ ทีนี้ กลับมาโมเดลสุดท้ายแล้วครับ ก็คือเรื่องของ score model นะครับ score model ก็คือการจัดการในเรื่องของเขาบอกว่ามีประมาณ 5 activity นะครับ plan วางแผน sort make deliver และ return นะครับดูตรงกลางก่อนอย่างอื่นช่างมันนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็คือเหมือน logistic management ก็คือคุณ plan in process และ Out มันคือภาพเดียวกันเนาะจริงๆแล้วนะครับเขาใช้คำให้เรางงๆไปงั้นแหละ In process out return คือ reverse logistics ถูกไหมนะครับ in process out ถ้าคุณบริหารจัดการดีและ plan ดีนะครับดำเนินการได้มันจะ work โอเคไหมฮะ แล้วมันจะ work มากๆ ถ้าคุณคิดถึงซัพพลายเออร์ของคุณ และคุณคิดถึง customer ของคุณ นี่คือเรียกว่า supply chain นะครับ และโมเดลนี้แหละ เป็นโมเดลที่เอามาประกวดรางวัล เข้าใจปะนะครับ นี่ผมพูดให้คุณทำว่าคุณทำได้ แล้วคุณดู flow ดู efficiency นะครับ คุณเข้าใจ concept นะคุณก็ไปประกวดได้ ขอให้โมเดลคุณเจ๋งนะครับนะคุณก็จะทำการประกวดได้นะครับ อันนี้ก็จะมาแตกนะครับว่าตอนที่ plan source make เนี่ยแบ่งเป็นเลเวลนะครับนะขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้านะครับ แล้วก็กลไกนะครับอันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ อันนี้มันมาจากตำรานะครับนะแต่ว่าการทำงานจริงเนี่ยเขาจะต้องแตกนะครับว่า product อันไหนเป็น make to stock อันไหน make to order อะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะที่ต่างกันแค่นี้เองนะครับนะอันนี้ผ่านนะครับโอเคทีนี้รางวัลสุดท้ายแล้วนะครับ จะขอแค่สัก 5 นาทีนะครับ รางวัลของปีนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่า Export Logistics Model Award เนี่ยนะครับ มัน Malcolm Baldrige บวกกับสกอร์นะครับ ก็คือเรื่องของนะครับนะอ๋อนะครับ มีผู้แทนแนะนำให้คอมเมนต์ว่าให้เปลี่ยนรางวัลนะปีนี้จริงๆเป็นปีแรกที่เปลี่ยนชื่อรางวัลนะครับ เปลี่ยนจาก Export Logistics Model เป็น Excellence Logistics Management Award นะครับนะ Excellence Logistics Management Award นะแต่ชื่อเอลมาเหมือนกันนะครับนะครับ แต่ผมเขียนจากอิงของเดิมมานะครับ แต่แค่เปลี่ยนชื่อรางวัลนะครับนะก็จะมี 4 กรุ๊ปหนึ่งก็คือ transporter ผู้ขนส่ง 2 มี warehouse provider ผู้ให้บริการแบบ warehouse นะครับ 3 มี freight forwarder ผู้จัดการบริการด้านขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็มี 3PL third party logistics ถ้าคิดไม่ออก 3PL ในความหมายผมก็คือหมายว่าก็เอาทุกอย่างมายำรวมกันนะคุณทำทุกอย่างนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น 3PL นะครับนะหลักการคือมี 3 การประเมินครับ 1. ดูรายงานเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม ประมาณ 50 หน้านะครับว่าคุณทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าได้มากกว่า 60%เขาจะให้คุณมา present นะว่าเฮ้ยคุณทำจริงเปล่าไหนโชว์หน่อยสิมีกรรมการซักถาม กรรมการคุณแต่ละคนก็จะรับบทขาโหดนะก็ยิงคำถามโหดๆนะครับนะถ้า presentation เกิน 80%นะครับเขาจะไป on site จะไป visit โรงงานคุณ จะไป visit warehouse จะไป visit truck terminal นะครับนะ on site นะครับแล้วก็ไปดูงานนะไปดูงานนะครับนะ การแบ่งคะแนนนะครับแบ่งเป็น7 criteria นะครับนะ7ข้อนี้คือ Malcolm Baldrige นะถ้าคุณทำเป็น business management ทั้งหมดไล่ตามโมเดลที่ผมบอกนะครับ คุณจะทำครบหมดนะดูเรื่องของ leadership การเป็นภาวะผู้นำองค์กรนะครับการจัดการวางแผนเชิงกลยุทธ์ของโลจิสติก ลูกค้าตลาด IT นะครับแรงงานนะการบริหารจัดการทีมงานนะ human capital หรือ workforce นะครับ สำคัญคือข้อ 6 สังเกตนะครับ ข้อ 6 จะพูดถึงเรื่องของ logistic process management แปลว่าคุณต้องมีกึ๋นด้านโลจิสติกแล้วเอา แนวคิดของ logistic management ไปวางให้เป็นโมเดลขององค์กรให้ได้ นั่นคือผลคุณถึงจะควรได้รับรางวัล logistic model เข้าใจไหม นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่แต้มเยอะ แล้วกรรมการบอกว่าถ้าไอ้โมเดลของคุณไม่เกิน 70% นะครับ ไม่ควรได้รางวัล อันนี้ชัดเจนนะถ้าคุณไม่เจ๋งจริงตรงนี้ได้แต้มเกินกว่า 70% นะไม่ควรได้รับรางวัล นะครับเพราะฉะนั้นเป็น criteria ที่สำคัญเหมือนกันผมทำตัวแดงไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณรู้ business management อย่างเดียวไม่พอต้องรู้จัก logistic management model ด้วยนะครับ แล้วท้ายสุดคือ result ผลของการจัดการ นะ criteria ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก on time delivery ถูกไหม OTIF ที่บอกนะฮะนะครับเรื่องของ stock accuracy เรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ document accuracy นะครับ แล้วไม่พอครับถ้าคุณประกวดนะครับนะ เอลมา ถ้าคุณได้ที่หนึ่งคุณจะได้ PM เป็นของแถม PM คือ Prime Minister นะครับ Award ล่าสุดก็เปลี่ยนชื่อเป็น Prime Minister Business Enterprise Award นะครับ รางวัลนี้ในเมืองไทย1ปีมีแค่เพียงไม่เกิน 30-40 บริษัทที่ได้รับในประเทศไทย นะครับถ้าคุณได้รางวัลนี้ถือว่าบริษัทคุณไม่ธรรมดา ผมบอกได้เลยนะครับ ทั้งประเทศมีแค่ประมาณ 30-40 บริษัทต่อปีที่ได้รับรางวัล PM Award นะครับแล้วเอลมากับทำทีเดียวถ้าคุณเจ๋งมากได้ PM ไปด้วย รับจากนายกนะครับนะชอบไม่ชอบไม่เป็นไรครับรับรางวัลนะครับนะอันนี้แล้วแต่คนนะครับเราไม่คุยการเมืองกันนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นรายชื่อของคนที่เคยรับรางวัลเอลมาในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็ไปดูอ้างอิงแล้วกันนะครับ ครับก็ สุดท้าย จบแล้วนะครับจริงๆแล้วอยากจะฝากสั้นๆก็คือว่าการเป็น คนคุณภาพในธุรกิจคุณภาพ มันไม่ได้บ่งบอกแค่เพียง ผลลัพธ์ของการดำเนินธุรกิจนะครับแต่มันอยู่ในสิ่งที่ คุณแสดงออกมาถึงศักยภาพขององค์กรคุณให้กับ ตลาดในที่นี้ก็คือรวมไปถึงหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็เอกชนให้เขารับทราบแล้วก็ยอมรับคุณนะครับ เพราะถ้าคุณเจ๋งจริงเนี่ยนะครับ คนที่จะพูดแทนคุณว่าคุณดีคุณเยี่ยมคุณเจ๋งเนี่ยนะครับ ก็คือคนในอุตสาหกรรมนะครับนะระหว่างว่ารางวัลนั้นเป็นของคุณครับขอบคุณครับ